ที่วันที่ 3 ตุลา 2563 นะครับ วันนี้ดีใจนะครับ หลังจากที่คุณเกตได้ทำการติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับ กับรถแคมรี่ไปแล้วนะครับ วันนี้คุณเกตได้เดินทางมาจากพัทยานะครับ เพื่อที่จะมาทำการติดป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ นี่นะครับ รถ แคมรี่ คันสวยคันนี้นะครับ ติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเซรามิกไปแล้ว วันนี้เข้ามาทำ ป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ หน้าหลังนะครับ ทำป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับกำลังใส่วันนี้มากับ พี่ฝนนะครับชุ่มฉ่ำเลยนะครับ วันนี้ นะฮะตกแต่เช้าเลยนะครับนะฮะ นะครับ เดี๋ยวทำการติดเสร็จแล้วเราจะกลับมาดูกันนะครับ วันนี้ คุณจนวัฒน์นะครับ ลงมือทำการติดเองเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นะฮะ นี่นะครับ เราทากาวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะทำการติดนะครับ นี่คือป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ นี่นะครับ สวยหรูมากๆนะครับหัวหน้าช่างโต้งกำลังจับให้ดูอยู่นะครับนี่นะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสง 3M นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับได้ทำการติดไปแล้วนะครับ ดู สวยหรู เลยนะครับ เข้ารูปเลยนะครับดูนะฮะ นี่นะครับสำหรับป้ายทะเบียนกันน้ำคุณเกสนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดู คู่หลังกันนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะฮะดูสวยงามนะครับ ดูเข้ารูปหรูเลยนะครับ นะฮะเป็นป้ายทะเบียนกันน้ำนะฮะทำด้วยอะคริลิกครับหนา 2 มิลนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสง 3M นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่อยากติดป้ายทะเบียนกันน้ำก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้นะครับ หน้าหลังนะครับ คุณเกรซนะครับได้เดินทางมาจากพัทยาเลยนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วครับ2คันนะครับ ติดเบนซ์1คัน ติดแคมรี่คันนี้อีก1คันนะครับ แล้วก็ทำการติดป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ วันเสาร์นะครับรถจะเยอะ เป็นธรรมชาติเลยนะครับนะฮะอันนี้ติดฟิล์มวีการนะครับ